อ้าว ชายหาดชะอำนะคะชายหาดชะอำ เราแวะชะอำกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปที่พักแล้วนะคะเดี๋ยวไปชมที่พักเราต่อเลยนะตอนนี้ ก็อยู่ชายหาดชะอำเนาะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ชายหาดทวีสุขนะคะเดี๋ยวไปต่อกันที่นู่นเลย พาเพลินป้า โอเค ไปต่อกันได้ เราก็ถึงที่พัก อีกที่หนึ่งนะคืนนี้นะไม่ต้องไปเก็บพริกกินนะ นี่นะ นี่ ค่ะ เราพักที่นี่คืนนี้นะคะชะอำบังกะโลนะคะหาดทวีสุขเนาะ นี่ นี่นะ เราไม่ได้แอบถ่ายบ้านใครนะเห็นปิดประตูคือเปิดแอร์ไว้ไงคะก็ต้องปิดประตูเนาะไม่ใช่ว่าแอบขโมยเข้าบ้านใครนะแบบปิดประตูเหมือนมาแอบแบบว่าอะไรนะ แอบอ้างว่าแบบมาเที่ยวที่นี่แต่เปล่าเงี้ยปีนรั้วเข้ามาถ่ายเปล่านะคะเราพักที่นี่จริงๆนะเพียงแต่ว่าแม่โอเปิดแอร์ไว้ก็เลยต้องปิดทุกสิ่งทุกอย่างหมด เสียงพลุนะตอนเนี้ยแต่พาเพลินหาได้กลัวไหมกำลังสนใจน้องหมาของที่นี่ค่ะที่นี่เขาจะมีหมาไทยอยู่เนาะเลี้ยงอยู่ข้างนอก แล้วนี่ก็คือหลังที่แม่โอเคยพาแพนด้ามาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะคะถ้าทุกคนจำได้เนาะบ้านลมเลเนาะ นี่ค่ะ อ้าว คุณพาเพลินอยากรู้อยากเห็นไปหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องเดินไปขับรถไปได้ป้าชายหาดตรงเนี้ยเพราะว่าจะได้ไม่เจอหมาจร นี่นะคะ เอาละเดี๋ยวเราพักผ่อนกายาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายคลิปสวยๆให้ดูใหม่ เนี่ยเห็นไหมมีพัดลมเสิร์ฟอย่างเย็นเลยเห็นป่ะ ที่เดินที่ลิ้นห้อยนี่ไม่ใช่ร้อนนะ ไม่ใช่ว่าแบบนั่งอยู่เฉยแล้วร้อนนะตื่นเต้นแล้วก็เดินจนทั่วบ้านเลยค่ะเดินรอบสำรวจ มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะลิ้นบานนะคะที่มาของคำว่าลิ้นบานนะ <laughs> มองแม่ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะต้องไปลงน้ำนะอยู่ตรงเนี้ย ปล่อยได้เดินได้อยากไปไหนก็ไปลมฝนมาแล้วค่ะเดี๋ยวคงได้อพยพเข้าบ้าน แม่กับป๊านั่งมั่งพักมั่งก่อนนะ